สำหรับใครที่เป็น FC ของไรอัลนะคะไม่ไปไหนแน่นอนค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นแชมป์นะคะแต่เป็นนักร้องรวยโชคค่ะหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะนักร้องรวยโชคคืออะไรอ่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะก่อนหน้านี้นะคะมีการขอยุติบทบาทแชมป์สำหรับไรอัลกาจบัณฑิตค่ะที่คว้าแชมป์ไปได้ถึง200สมัยในรายการไมค์หมดหนี้นะคะส่วนวันที่30มิถุนายน2565ที่ผ่านมาค่ะรับเงินสะสมไปทั้งหมด 5,436,889 บาทช่วงท้ายรายการก็ได้มีการไหว้มอบพวงมาลัยให้กับคณะกรรมการรวมถึงพิธีกรเพื่อที่จะอำลาด้วยความซาบซึ้งใจใช่ไหมคะหลังจากประกาศยุติแชมป์200สมัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เลยเปิดโอกาสให้คนอื่นได้มาเป็นแชมป์ล้วงลูกบอลเสี่ยงโชคไปแล้วก็เอาสงสัยไม่ได้ว่าเอ๊ะ ไรอัลกาจบัณฑิตเนี่ยเขาจะไปอยู่ไหนล่ะแล้วจะไปทำอะไรต่อเห็นว่ามีผลงานเพลงอัลบั้มด้วยอ้าวแล้วยังไงต่อล่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาจะต้องมีการแวะเวียนมารายการหรือว่าหมุนเปลี่ยนในรายการต่างๆอยู่ใน Workpoint อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนแฟนๆเนี่ยเป็นแฟนๆคลับของไรอัลด้วยเป็นแฟนคลับของไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคด้วยที่เป็นรายการแจ้งเกิดของไรอัลนั่นนะคะคงอาจจะไม่ได้เห็นหน้ากันแล้วหรือเปล่าหลายๆคนก็สงสัยแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะ เหมือนว่าไรอัลกาจบัณฑิตเองเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเคยโพสต์เป็นคลิปที่ออกมา พรั่งพรูอธิบายความรู้สึกหลังจากที่มีการสละตำแหน่งแล้วนะคะระบุว่าหลายคนคงจะทราบว่าผมลงจากตำแหน่งแชมป์200สมัยก็แอบใจหายเหมือนกันเหมือนเรามาอยู่บ้านนี้ที่ชื่อว่าไมค์หมดหนี้แล้ววันหนึ่งเราจู่ๆก็ต้องมีการหิ้วกระเป๋าออกเพื่อไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นคงคิดถึงบ้านแย่เลยแต่คุณผู้ชมคะไม่ต้องห่วงแล้วนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องเสียใจไปค่ะเพราะว่าไรอัลเนี่ยได้มีการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ในฐานะของนักร้องรวยโชคค่ะหน้าที่ของนักร้องรวยโชคคุณผู้ชมคะนอกจากจะนั่งหล่อๆข้างๆเวทีแล้วนะคะก็คือคอยให้กำลังใจคนแข่งขันแล้วเนี่ยยังมีหน้าที่เพิ่มโอกาสให้ดาวในรอบเสี่ยงโชคค่ะเพราะว่าไรอัลเองเนี่ยจะมาร่วมร้องเพลงชิงดาวให้กับแชมป์ประจำวันอีกด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นวิธีการที่ ฉลาดมากๆของทางรายการที่วางตัวตนของไรอัลไว้ในรายการนะคะเพราะรู้ว่ายังไงยังไงเนี่ยแฟนคลับคงไม่หนีหายแน่ๆเลยเพราะว่าตอนแรกอะถ้าไม่มีไรอัลหนีแน่นอนแต่พอไรอัลกลับมาโอ้โหยังไงคนก็อยากดูไรอัลค่ะถ้าไม่มีไรอัลอยู่ในรายการแล้วเนี่ยถือว่ายังไงอะมันก็แก่ๆคุณผู้ชมค่ะคนก็อยากดูไรอัลนะคะเพราะว่า FC เขาเยอะมากจริงแล้วถ้าไรอัลอยู่ในรายการเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรสำหรับคนดูที่ติดตามรายการนี้อยู่เป็นประจำเลยโอ้โหเปิดหน้าจอมาเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ก็ต้องเห็นไรอัลอยู่เป็นประจำรอบนี้เนี่ยอาจจะได้เห็นกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะหลายๆคนก็อาจจะติดตามฝีมือของแชมป์200สมัยคนนี้นะคะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากจะดูรายการนี้ไปเรื่อยๆถ้ามีไรอัลน่ะรวมถึงได้ยินเสียงของลูกชายที่มาร้องเพลงให้ฟังน่ะแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในฐานะแชมป์แต่ก็ยังอยู่ในฐานะสมาชิกในครอบครัวของไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคต้องยกนิ้วให้กับรายการค่ะที่มีการต่อยอดของสถานีที่วางไว้นะคะวางตัวตนของไรอัลไว้ แล้วก็สร้างความได้เปรียบได้ช่วงเวลาที่ตัวเองเป็นแชมป์อยู่เนี่ยและหลังจากนี้ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคค่ะจะไม่ได้มีเพียงแค่แชมป์ที่เป็นคนอื่นมายืนนะคะแต่ว่ายังมีไรอัลที่เป็นขวัญใจของคนรุ่นใหญ่ค้างจอไว้แบบนี้เท่ากับว่าเกมนี้ค่ะวินสุดพลังนะคะนอกจากจะสร้างตัวตนของคนที่มาแข่งแล้วยังสร้างความเหนียวแน่นไว้อีกนี่คือการแก้เกมของไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคค่ะถึงแม้ว่าไรอัลจะไม่ได้ยืนเป็นแชมป์ค้างฟ้าอยู่แต่ก็เอามาอยู่ในรายการไปเลยสิคะเพราะว่า ถูกใจแฟนคลับด้วยถูกใจคนที่มาแข่งด้วยคนที่มาแข่งเนี่ยเขาก็อยากจะเอาไรอัลเป็นไอดอลถูกต้องไหมคะแล้วคนที่ติดตามรายการอยู่ก็ยังอยากเห็นไรอัลอยู่ในหน้าจออยู่เพราะว่าเสียงเขาเพราะ FC เขาก็เยอะด้วยค่ะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการเรียกเรตติ้งออกมาในแนวที่แบบเป็นแนวโน้มที่ดีก็ win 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 ด้วยกันทั้งคนดูทั้งรายการไปเลยสิคะถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะแล้วก็แฟนคลับเนี่ย หายห่วงได้เลยค่ะขอบคุณข้อมูลจากเพจเครื่องรีโมทด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม